กุมารค่ะ หัวข้อที่เราจะมาร่วมพูดคุยกับคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อในวันนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของ เสรีภาพทางวิชาการในรั้วมหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะ ก็สืบเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อสองวันที่ผ่านมานะคะที่บรรดาเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารก็ได้มีการเข้าควบคุมตัวไปยัง สถานีตำรวจนะคะ ก็คือมีการควบคุมตัวอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์นั่นเองนะคะ ก็ทำให้นำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่เฉพาะแวดวงมหาวิทยาลัยเท่านั้นแล้วนะคะนำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปทั้งในและนอกประเทศกันไปแล้วนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับกรณีการนั่งควบตำแหน่งทางวิชาการ แล้วก็ตำแหน่งทางการเมืองนะคะ ก็กลายเป็นปรากฏการณ์ที่ลุกลามบานปลายกันไปใหญ่โตแล้วนะคะ จากการสวมปี๊บคลุมหัวต่อต้านในตำแหน่งการสวมหมวกสองใบนะคะนำมาในตอนนี้ก็เป็นการเป็นหวดนึ่งข้าวมาคลุมหัวแทนแล้วนะเป็นส่วนในภาคประชาชน ปรากฏการณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะ ทางด้านของคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเองจะมองเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง เราจะมาพูดคุยกับคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนที่เราจะมาพูดถึงนะคะ พูดถึงปรากฏการณ์ที่ลุกลามบานปลายจากปี๊บนำมาซึ่งการสวมหวดแล้วนะคะ ในตอนนี้เราก็ต้องขอที่จะพูดถึงนะคะเหตุการณ์ที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็ต้องสูญเสียไป ก็คืออดีตสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดพิจิตรนะคะ อย่างพันตำรวจโทอดุลบุญประเสริฐด้วยนะคะ ก็เสียชีวิตไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันค่ะ
พันตำรวจโทอดุลบุญเศรษฐ์นะครับเป็นอดีตสสพิจิตรหลายสมัยนะครับเป็นนายตำรวจที่ เรียกว่าเป็นคนใจถึงถ้าพูดกันง่ายๆบ้านๆก็เป็นนักเลงจริงคนหนึ่งแล้วก็เป็น คู่ต่อสู้ ทางการเมืองกับนักการเมืองอาวุโสในจังหวัดพิจิตรไม่ว่าจะเป็นพลตรีสนั่นขจรประสาทนี่ก็ผู้ล่วงลับนะครับหรือว่าคุณไพฑูรย์แก้วทอง
ค่ะ
แต่ว่าการต่อสู้ทางการเมืองในแบบฉบับของพันตำรวจโทอดุลเนี่ย ก็จะมีลักษณะของการใช้หัวจิตหัวใจในการทำงานกับประชาชนใช้การสัมผัสกับประชาชนด้วยเนื้อแท้ของชีวิต
ค่ะ
ทำให้ตัวพันตำรวจโทอดุลไม่ว่าจะอยู่ในสถานะสสหรือไม่ก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังนั่งอยู่ในหัวใจของคนจังหวัดพิจิตรเป็นจำนวนมากอยู่ตลอดเวลาหลังๆเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยจะดีนะครับก็มีลูกชายคือคุณนาวินบุญเศรษฐ์ลงทำหน้าที่ทางการเมืองแทนในพื้นที่นะครับคุณนาวินก็เคยเป็นทั้งสสนะครับแล้วก็มีตำแหน่งอยู่ในซีกบริหารไม่ว่าจะเป็นเลขานุการเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีก็หลายรอบหลายกระทรวง
ค่ะ
ทั้งตัวพันตำรวจโทอดุลบุญเศรษฐ์แล้วก็คุณนาวินลูกชายเนี่ย
ค่ะ
เป็นกำลังสำคัญของขบวนการคนเสื้อแดงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
อื
คุณนาวินเนี่ยก็เป็นผู้ประสานงานของนปช
ค่ะ
ที่คอยติดต่อเชื่อมโยงกับพี่น้องเราในพื้นที่ภาคเหนือ
ค่ะ
ส่วนตัวพันตำรวจโทอดุลเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับผู้อาวุโสผู้หลักผู้ใหญ่มีอะไรเนี่ยพี่น้องเสื้อแดงในละแวกนั้นก็จะได้ปรึกษาหารือแกก็จะคอยให้กำลังใจให้การสนับสนุนต่างๆนานา
ค่ะ
ผมยังจำได้นะครับเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย คราวนั้นเรากำลังเดินทางจากบริเวณทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ
ไปเทเลือดเพื่อเป็นการแสดงสัญลักษณ์ที่ที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์
อืม
ผมกับพี่ดุลหรือพันตำรวจโทอดุลเนี่ยนั่งรถไปคันเดียวกัน
ค่ะ
นะครับแล้วตัวพันตำรวจโทอดุลเองเราก็ทราบว่าสุขภาพก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก ผมก็พยายามถามอยู่เป็นระยะระยะนะครับระหว่างการเดินทางว่าพี่เป็นไงบ้างครับพี่ไหวไหม แกก็ไม่บ่นไม่อะไรสักคำนะครับบอกว่าไหวไปกันให้ถึงแหละไปกันให้จนจบภารกิจวันนี้เรียบร้อย
ค่ะ อืม
นะครับก็จะมีทีมงานคอยเอาผ้าเย็นนะครับเช็ดหน้าให้หรือว่าเอาน้ำคอยลูบเนื้อลูบตัวเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างจะร้อนอบอ้าว
ค่ะ
แต่ตัวพันตำรวจโทอดุลก็ไม่ยอมละวางจากภารกิจนะครับก็อยู่บนหลังคารถคันเดียวกันกับผมเนี่ยไปจนเสร็จสิ้น
ค่ะ
การปฏิบัติที่หน้าที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์ พอพูดถึงเหตุการณ์นี้เนี่ยผมก็นึกถึงพี่น้องแกนนำเราชาวต่างจังหวัดอีกคนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ก็คือป๋าปรี ชาวจังหวัดขอนแก่นนี่ก็เป็นแกนนำในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นคนสำคัญอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ป๋าปรีเนี่ยโดยอายุอานามก็มากแล้วละครับกว่าหกสิบละแล้วก็โดยสรีระเนี่ยแกก็เป็นคนตัวอ้วนๆใหญ่ๆนะครับถ้าพี่น้องท่านผู้ชมที่เคยเคลื่อนไหวร่วมต่อสู้กับขบวนการคนเสื้อแดงนึกออกก็จะเป็นคนที่ใส่แหวนใส่สร้อยเนี่ยเยอะหน่อย
อ๋อค่ะ
นะฮะแกชอบของแกแบบนั้น ทีนี้ความที่อายุก็เยอะแล้วก็รูปร่างก็อ้วนๆใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทีแรกเนี่ยป๋าปีก็เดินครับจาก
อืม
ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยจะไปที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยผมก็เห็น
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าผมอยู่บนหลังคารถ ก็ได้พูดกระเซ้าเย้าหยอกป๋าปลีอยู่ว่าอ้าวป๋าปลีขณะนี้กำลังเดินอย่างมุ่งมั่นเดินอย่างอดทนอะไรก็ต่อสู้ต่อไป
ค่ะ
แซวกันไปอย่างนี้พี่อดุลบุญเศรษฐ์ก็อยู่บนรถด้วย พอไปได้สักระยะทางไม่เท่าไหร่แล้วครับป๋าปีแกก็คงจะได้พบความจริงว่าจากทำเนียบไปพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ค่ะ
จะว่าใกล้ก็ใกล้
อืม
แต่จะว่าไกลสำหรับป๋าปลีในการเดินนี่ผมว่าไกลแน่ๆ
ค่ะ
แกก็เผลอแป๊บเดียวครับก็ขึ้นไปนั่งอยู่บน ท้ายรถปิกอัพ
อืม
แล้วก็ท่าทางอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเอาเรื่อง
เพราะว่าแดดแรงมากในช่วงนั้น
อ่าผมก็คอยกระเซ้าเย้าหยอกให้กำลังใจว่าขณะนี้ป๋าปลียังสู้อยู่แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยแก <laughs> ขึ้นไปนั่งเนี่ยบนรถกระบะแล้ว
อืม
ที่พูดเพราะว่านึกถึงเหตุการณ์วันนั้น
ค่ะ
พี่ดุลเนี่ยอยู่บนหลังคารถกับผมป๋าปลีอยู่บนปิกอัพคันข้างหน้า
ค่ะ
ป๋าปรีเนี่ยก็จากพวกเราไปก่อนนะครับก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติก็เสียชีวิตไปได้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะก่อนการยึดอำนาจนั่นแหละครับ หลังจากนั้นก็เป็นพลพันตำรวจโทอดุลบุญเศรษฐ์นะครับนึกถึงก็ใจหายครับแล้วก็นี่เป็นสัจธรรมเป็นความจริงนะครับว่า พี่ๆน้องๆเราที่ต่อสู้ร่วมกันมาเนี่ยนะครับความที่ว่ามันสู้กันยาวนาน
ค่ะ
แล้วความที่ว่าคนเสื้อแดงเนี่ยมันมีทุกรุ่นทุกเพศทุกวัย ดังนั้นวันเวลาก็ได้ทำให้เราพลัดพรากกันไปหลากหลายรูปแบบครับจากกันไปแบบไม่มีวันกลับอย่างป๋าปรี อย่างพี่อดุล
ค่ะ
ที่จะมีพิธีรดน้ำศพกันตอนบ่ายสามโมงวันนี้
ค่ะ
หรือว่าอีกหลายๆคน
อืม
ซึ่งเจ็บป่วยล้มตายไปตามธรรมชาติตามสภาพสังขาร คนที่ยังหนุ่มยังแน่นยังมีกำลังวังชา
ค่ะ
จำนวนอีกมากเหมือนกันนะครับที่เสียชีวิตจากการเคลื่อนไหวต่อสู้ทางการเมือง ถูกยิงถูกฆ่าทั้งที่เปิดเผยทั้งที่ไม่เปิดเผย เป็นคดีความกันอยู่บ้านนี้เมืองนี้ก็แปลกไปอย่างหนึ่งนะครับว่าคดีคนตายเป็นร้อย
ค่ะ
ศาลอาญาไต่สวนวินิจฉัยสาเหตุการตายชี้ว่าจำนวนร่วมยี่สิบรายแล้วเสียชีวิตเพราะการกระทำของเจ้าหน้าที่
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ออกไปปฏิบัตินี่มีหนังสือมีลายเซ็นคำสั่งของผู้บริหารประเทศเวลานั้นชัดเจน
อืม
แต่ว่าสุดท้ายศาลอาญาเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ก็มาวินิจฉัยว่าท่านไม่มีอำนาจ
อืม
ให้กลับไปที่ศาลฎีกาผู้แผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ค่ะ
ซึ่งจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยต้องให้ปปชชี้มูลเสียก่อน
อืม
นะครับแล้วก็จะไปถึงอัยการสั่งฟ้องกว่าจะไปถึงเนี่ย ก็คงเป็นเรื่องยาว
ค่ะ
ปัญหาก็คือว่าถ้าปปชเกิดไม่ชี้มูล
อืม
สมมุติถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะ
ค่ะ
ซึ่งปปช กับปชปเนี่ย
ค่ะ
บางทีตัวย่อเนี่ยมันอาจจะคล้ายกัน
ค่ะ
จนบางคนนึกว่าเป็นตัวย่อเดียวกันเสียหรือเปล่า
สลับตำแหน่งเท่านั้นหรือไม่
ครับถ้าเกิดปปชไม่ชี้มูลก็ ผมก็ยังเดาไม่ถูกแล้วยังยังเข้าใจไม่ได้ว่าเป็นร้อยคนที่ตายเนี่ยตกลงจะไปเอาผิดเอากับใคร ตกลงในคดีอาญาจะมีคนรับผิดชอบตามกระบวนการยุติธรรมหรือไม่ แล้วละฮะอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ก็ต้องเดินกันต่อ
ค่ะ
ต้องว่ากันต่อต้องสู้กันต่อนะครับการทวงถามความยุติธรรมการทวงถามความจริงเรื่องเหล่านี้
อืม
ยังเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน
ค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวของพันตำรวจโทอดุลบุญเศรษฐ์นะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องคนเสื้อแดงเราที่สูญเสียแกนนำที่หัวจิตหัวใจเนี่ยเกินร้อยนะครับพี่ดุลนี่ไม่ใช่ธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าใครที่อยู่ในยุทธจักรการเมืองสมัยโบราณโบราณเนี่ยรู้มือรู้ใจ
ค่ะ
ชายคนนี้เป็นอย่างดีนะครับ
อืม
แล้วก็พี่ๆน้องๆแกนนำเราอย่าง พี่สุวรรณน้ำใจดี
ค่ะ
จากจังหวัดกาญจนบุรีนี่ก็เป็นแกนนำสำคัญคนหนึ่งทางซีกภาคตะวันตกก็เพิ่งสูญเสียบุพการี นะฮะเพิ่งชาปนกิจศพไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ติดภารกิจกันก็เลยไม่ได้ไปร่วม
อ๋อ ค่ะ อืม
ก็ขอแสดงความเสียใจไปยังอาจารย์สุวรรณน้ำใจดี
ค่ะ
มาณโอกาสนี้ด้วย
ค่ะ
มันวาระความสูญเสียฮะคุณชุติมาครับเวลาพูดแล้วเนี่ยไม่รู้พี่น้อง คนเสื้อแดงเนี่ยเป็นเหมือนผมหรือเปล่าคือเวลาเราพูดถึงคนคนหนึ่งเนี่ยมันก็จะนึกถึงเหตุการณ์
ค่ะ ค่ะ
แล้วเหตุการณ์ที่เราเคลื่อนไหวต่อสู้ด้วยกันมา เจ็ดแปด ปีเนี่ย มันก็จะเห็นหน้าคนอีกหลายๆคน ที่ร่วมเหตุการณ์นั้นเหมือนอย่างที่นึกถึงพี่ดุลก็พูดพูดไปก็เอ้านึกถึงภาพป๋าปลีซึ่งผมก็คอยกระเซ้าเย้าหยอกแก
ค่ะ
วันนั้นนะครับปัจจุบันนี้ทั้งสองคนก็ไม่ได้อยู่กับเราแล้วแต่ว่าจิตวิญญาณของทั้งคู่นะครับหรือว่าแนวทางการต่อสู้ของทั้งคู่ตลอดจนทุกชีวิตที่ปลิดลงลงไปเนี่ยยังคงอยู่กับพวกเรา
ค่ะ
ครับ
ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของพี่น้องทางบ้านอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็มีเรื่องราวดีๆให้จดจำกันไปนะคะ ในส่วนของพันตำรวจโทอดุลบุญเสริฐนะคะ อดีตสสจังหวัดพิจิตร พรรคเพื่อไทยในตอนนี้นะคะ ญาติก็ได้มีการจะทำพิธีรดน้ำศพในช่วงของเวลา สิบห้านาฬิกาของวันนี้นะคะ ก็ที่วัดเทพศิรินทร์ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ก็พี่ๆน้องๆหลายๆคนก็ได้ไปร่วมพิธีกันอำลาอะไรกันเป็นครั้งสุดท้าย
ค่ะนะคะ
ครับ
ก็ไปร่วมกันส่งดวงวิญญาณด้วย เดี๋ยวทางรายการเราจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันชาปนกิจศพนะคะ
ครับ
ว่าจะเป็น
พิธีการเป็นยังไงก็ติดตามทางสถานีนี้ได้จะรายงานกันเป็นระยะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของข่าวดีกันบ้าง อย่างคุณเจ๋งดอกจิกค่ะในตอนนี้ถือว่าเป็นสัญญาที่ดีหรือไม่อย่างไร อันนี้ดิฉันไม่ทราบเหมือนกัน ก็จะต้องสอบถามไปยังคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนี่แหละค่ะว่าแท้จริงแล้วกระบวนการยุติธรรมให้ประกันตัวในชั้นฎีกาออกมาต่อสู้คดีได้เนี่ยถือว่าเป็นสัญญาที่ดีสำหรับคนเสื้อแดงหรือไม่คะ
สำหรับคุณเจ๋งเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแน่ๆนะครับเพราะว่าถูกจองจำคราวนี้ก็รวมๆห้าเดือน
ค่ะ
ได้มีโอกาสออกมาสู่อิสรภาพเนี่ยเจ้าตัวก็ดีใจครอบครัวลูกเมียตลอดจนพี่น้องเพื่อนฝูงที่ร่วมกันต่อสู้เนี่ย
ค่ะ
ทุกคนก็ดีใจนะครับวันนี้คุณเจ๋งออกมาก็คงจะมีหลายๆคนเนี่ยไปรอต้อนรับ
ค่ะ
กับวันเวลาที่จะได้สัมผัสอิสรภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้กรณีของคุณเจ๋งเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ผมทบทวนนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
คุณเจ๋งเนี่ยถูกดำเนินคดีนะครับว่าด้วยประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
ค่ะ
มีการไปแจ้งข้อกล่าวหากันในวันที่ เรามีการสลายการชุมนุมจากราชประสงค์นะครับ คุณเจ๋งผมนะฮะคุณนิสิตคุณก่อแก้วคุณวีระคุณขวัญชัยคุณวิภูแถลง มาเหวง
ค่ะ
พวกเราเนี่ยก็ถูกนำตัวไปนะครับจากบริเวณสำนักงานตำรวจแห่งชาติขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปลงที่ค่ายนเรศวรเพื่อควบคุมตัวตามพรกฉุกเฉินขณะนั้น
ค่ะ
ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับโดยพลตำรวจตรีอำนวยนิมโนนี่แหละ
อ๋อค่ะ
ก็เดินทางไปถึงที่นั่น
อืม
แล้วก็ไปแจ้งข้อหากับคุณเจ๋งดอกจิกว่ามีกรณีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งคดี ผมอยู่ในเหตุการณ์พอดีนะครับจากนั้นมาเนี่ยตัวคุณเจ๋งก็ได้ต่อสู้คดีแสดงความบริสุทธิ์ใจเรื่อยมา
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าศาลชั้นต้นก็ตัดสินจำคุก ศาลอุทธรณ์ก็ยังคงยืนโทษจำคุกอยู่ นะครับคุณเจ๋งก็ยื่นประกันตัวมาในกรณีศาลชั้นต้นตัดสินเนี่ยศาลก็ให้ประกันตัว
ค่ะ
พอวันจะฟังคำตัดสินศาลอุทธรณ์เนี่ยนะครับถ้าท่านผู้ชมจำได้ช่วงก่อนที่จะมีการมาชุมนุมใหญ่ที่ถนนอักษะเนี่ยเราเดินสายตระเวนไปตามหัวเมืองต่างๆตั้งเวทีชุมนุม
ค่ะ
แล้วหนึ่งในจังหวัดที่เราไปเนี่ยก็คือจังหวัดอุตรดิตถ์
อืม
เราตั้งเวทีกันที่สนามกีฬาจังหวัด
ค่ะ
พี่น้องชาวอุตรดิตถ์จังหวัดใกล้เคียงก็ไปกันอุ่นหนาฝาคั่งคึกคักครับ พูดจาปราศัยวันนั้นลมแรงหน่อยฝนทำท่าจะตก
อืมค่ะ
ผมนั่งรอคิวปราศัยอยู่เป็นคนสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
พรรคพวกก็มากระซิบว่าไม่แน่ใจว่าผมจะได้พูดหรือเปล่าเพราะว่าถ้าฝนมันเทมาหนักเนี่ยแล้วลมเต็นเต็นเนี่ยทำท่าจะปลิวหมดนะครับ
ค่ะ อืม
ก็คงจะยกยอดกันไปเลยว่าอย่างนั้นถือว่าได้มาพบหน้าพี่น้องแล้วไม่ได้ปราศัยก็เพราะว่าเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติก็ไม่ว่ากัน
ค่ะ ค่ะ
พี่เจ๋งดอกจิกเนี่ยทำหน้าที่เหมือน ผู้จัดการเวที
อืม
คือการไปตั้งเครื่องเสียงไปตั้งเวทีอะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยคุณเจ๋งดอกจิกเขาจะทำหน้าที่นี้
อืม
เพราะว่าก็มีเงื่อนไขของศาลตอนให้ประกันตัว
ไม่ให้ขึ้นเวที
อ่าหลังถูกถอนจากถูกถอนประกันเนี่ยคุณเจ๋งก็ค่อนข้างจะสงวนบทบาท
ค่ะ อืม
บนเวทีแต่ว่าข้างล่างนี่ก็ยังคงทำกิจกรรมให้กับเพื่อนพี่น้อง
ค่ะ
แล้วงานของคุณเจ๋งดอกจิกก็คือไปถึงก่อนเพื่อน
อืม
แล้วก็กลับหลังเพื่อน
ค่ะ
ไปถึงก่อนเพราะว่าต้องไปดูสถานที่ไปตั้งเวทีทดสอบระบบแสงสีเสียงอะไรต่างๆให้เรียบร้อย
ค่ะ
พี่น้องเข้ามาถึงแล้วแกนนำเข้ามาถึงแล้วก็จะได้สนทนากัน กลับหลังเพื่อนก็คือนอกจากจะคอยดูการเก็บข้าวของแล้วเนี่ย หน้าที่สำคัญของคุณเจ๋งอีกเรื่องหนึ่งก็คือดูพี่น้องที่